สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ลืมรหัสผ่าน Facebook นะครับให้ทำตามขั้นตอนกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเลย จะเป็น Google Chrome นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้เนาะว่ามันเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นอีเมลของเราหรือเปล่านะครับ ลองกดจิ้มเข้าไปดูก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะแสดงผลอีเมลของเรานะครับ เพื่อนๆลองตรวจสอบนะครับว่าอีเมลนี้เป็นของเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นของอีเมลของเพื่อนๆให้เราทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเข้าไปที่จุด3จุดในลักษณะนี้เลย กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนๆดูรหัสผ่านด้วยการเลื่อนขึ้นไปนะครับ และดูตรงหัวข้อรหัสผ่านนะครับแหน่มันจะบันทึกรหัสผ่านให้เราตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย จากนั้นนะครับก็เลื่อนเลื่อนหาหัวข้อที่เขียนว่า Facebook นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ผมเจอหัวข้อของ Facebook ของผมแล้วนะครับ ก็มันจะมีนะครับเป็นหัวข้อเนาะหัวข้อเป็น Facebook ในลักษณะนี้นะครับ และอีเมลนี้นะครับอีเมลนี้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นโทรศัพท์นะครับที่สมัครใช้งานกับ Facebook นะครับมันก็จะแสดงผลในลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่า Facebook ตัวนี้นะครับเป็น Facebook ที่เพื่อนๆต้องการที่จะดูรหัสผ่านนะครับ ให้กดเข้าไปเลยกดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงผลในลักษณะนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลอันนี้เป็นหัวข้อ Facebook และตรงนี้ครับสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราต้องการจะดูนะครับ สำหรับวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เรากดไปที่รูปตาตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้มันจะถามรหัสผ่านของโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็จะเป็นรหัสผ่านล็อกหน้าจอโทรศัพท์เนาะให้เรากดล็อกหน้าจอได้เลยครับ จากนั้นนะครับมันก็จะแสดงผลรหัสผ่าน Facebook ของเราในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ